ระพรหม ถือได้ว่า เป็นผู้ประทานพร ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งสามภพ ในตรีมูลติ แต่พระองค์จะมีระยะกำหนดเวลา ของการประทานพร 1. ผู้ที่มีสัจจะที่แท้จริง 2. ผู้ที่มีความหมั่นเพียร ตั้งใจปฏิบัติตน ปกติเป็นนิสัย 3. พรใดๆก็แล้วแต่ เมื่อพระองค์บันดาลประทานพรให้ จะมีความเป็นเลิศ แก่บุคคลนั้น มนุษย์ที่ขอพรจากพระพรหม สิ่งที่ประสงค์ที่สุด ก็จะเลือกเอาได้ ตามปรารถนา โดยมิโลภ เป็นประการสำคัญ แล้วนำไปปฏิบัติ เชิงยินดี แก่ชีวิต ในหน้าที่และการงาน แต่เมื่อ ปฏิบัติตนผิด สร้าง สิ่งต่างๆอันเกิดการขัด ต่อจิต หรือการกระทำ พรใดๆก็ยังมิอาจสลายได้ แต่หากผิดทิศผิดที่ผิดทาง หรือไหว้วอน โดยหารู้พระเวทแห่งการบูชา และเคารพพระพรหมจริงๆแล้ว อาจจะทำให้ ผู้นั้น ได้คืนพร ให้แก่พระองค์ โดยเหล่าเทวเทพ จะเป็นผู้ กำรัด ในสิ่งที่อันไม่ควร แก่พรแล้ว ก็จะมีเหล่าบริวาร หรือผู้มีอำนาจสูงสุด อย่างพระศิวะ พระนารายณ์และบริวาร ก็จะ หาวิธี กำจัดไม่ให้บุคคลผู้นั้นผู้ใด ได้รับพรต่อไป จึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาถึงการรู้ และเคารพ และการได้รับพรที่วิเศษสุดของพระพรหม และต้องบ่มบริกรรม สิ่งที่จะยึดเหนี่ยว อาจจะเป็นศาลอันบูชาพระองค์ก็ดี หรือที่วางจัดตั้ง กำหนดทิศที่ในฤกษ์ยามที่ถูกต้อง จึงจะได้อำนาจแก่การบูชาแค่ทางหนึ่งเท่านั้น แต่อีกหลายๆ ทาง ก็อยู่อย่างความเพียร และภาวนากระทำตนอันเหมาะสมต่อไป จึงจะได้รับชัยยะแห่งพระพรหมเทวาเจ้า
त्रिसप्तसमिधः कृताः। देवा यद्यज्ञं तन्वानाः।